มีสองประเด็นนะครับ ประเด็นคือ ป้า จัดการงานศพแทนใช่ไหมครับ แล้วออกเงิน เหมือนออกเงินให้ก่อน ทำบุญใส่ซองถวายพระหรือว่าจัดการมีค่าใช้จ่ายอะไร ทีนี้ ถามมาว่า เสร็จงานแล้วป้ามาทวงเงินอย่างนี้พ่อจะได้บุญไหม ในงานนั้น ก็ทำกันในนามของ ญาติ ของผู้ตายคือพ่อนะครับ การที่ถวายปัจจัยไทยทานอะไรไป จัดงานศพมีการสาธยายธรรม มีการแสดงธรรม มีคนมาร่วมในงานแสดงความ ระลึกถึงผู้ตาย ถ้าบรรยากาศงานในนั้นมีการทำบุญเช่นการให้ทานรักษาศีล ฟังธรรมปฏิบัติธรรมอย่างนี้นะ แล้วถ้าพ่อรับรู้ และอนุโมทนา พ่อก็ได้รับบุญนะ มันขึ้นอยู่กับว่าปัจจัยหลายอย่างนะครับ หนึ่งมีบุญเกิดขึ้นไหม บุญเกิดขึ้นคือให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนามีขึ้นไหม ถ้ามี ก็ดูปัจจัยที่สอง มีการอุทิศให้ไหม บุญที่ทำแล้วเนี่ยมีการอุทิศให้ไหมในปัจจัยที่สอง ปัจจัยที่สาม ผู้ที่เราระบุอุทิศให้นะคือพ่อเราเนี่ย รับรู้ไหม ปัจจัยที่สี่ ถ้ารับรู้ อนุโมทนาด้วยไหม มันมีปัจจัยอยู่สี่ อย่างเป็นลำดับอย่างนี้นะหนึ่งมีบุญเกิดขึ้นไหม สองเมื่อมีบุญเกิดขึ้นแล้วอุทิศไหม อุทิศให้ผู้ตายไหม สามผู้ตายรับรู้ไหม รับรู้ไหมนี่คือถ้าเขาเกิด ใน ที่ที่รับรู้ไม่ได้ ก็คงไม่รับรู้การอนุโมทนาก็ไม่เกิดแต่บุญที่ทำแล้วก็คือเป็นบุญอยู่นะ ผู้ทำนั้นก็ยังเป็นเจ้าของบุญอยู่นั่นเองนะแล้วก็บุญที่ทำแล้วกับบุญที่อุทิศให้ก็เป็นบุญอีกคนละส่วนด้วยนะผู้ทำนะได้บุญสองส่วนแล้วนะ แต่การรับรู้ของผู้ที่เราจะอุทิศให้เขาไม่รับรู้เนี่ยนะ โอกาสที่เขาจะอนุโมทนาก็หมดไปนะเช่นไปเกิด เป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วอย่างเงี้ย หรือไปเกิดเป็นคนแล้วไปเข้าท้องใครไปแล้วเนี่ยไม่รับรู้แล้วเนี่ย ก็ หมดโอกาสที่จะมาอนุโมทนาตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเขาไปเป็นเปรตประเภทใดประเภทหนึ่ง แล้วเรา อุทิศบุญ